ภารกิจในวันนี้เพื่อใช้พระสุธากัมปนาทเพื่อแปลงร่างเป็นไททันเร็วร่างที่สองจะสำเร็จหรือไม่ ไปรับชมกันเลยครับ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเกม Roblox ใน map ของ Blox Fruit นะครับโอเคเดี๋ยว part นี้นะครับเราไปทำผลพระร่างสองนะครับตอนนี้ก็ผลพระแบบผลตื่นนะครับผลให้พระตื่นโอเคตอนนี้ผมก็นัดเพื่อนมาละสองคนนะครับโอเคทำการแบบใส่สีตามนี่เลยนะครับถ้าทำตามเนาะ ตามที่ผมใส่เลยนะครับ โอเคตอนนี้ห้องทางซ้ายก็เปิดแล้วครับ โอเค ขึ้นทางบันไดเลยครับ ปุ๊บจากนั้นครับคุยกับคนนี้ครับ คุยกับคนนี้แล้วตามหาชื่อว่า ชื่ออะไรตามหาชื่อว่าบุดด้านะครับ บุดด้าจะอยู่หน้าสุดท้ายนะครับจะอยู่หน้าสุดท้ายโอเคเราเจอบุดด้าละหรือว่าผลพระนั่นเองนะครับ โอเคจากนั้น เรารอครับรอเพื่อนมา โอเคแน่เพื่อนมาครบละกดเลยครับไม่ต้องลีลาครับไม่ต้องชักช้าครับ ลุยเลย ตอนนี้เรากำลังจะ warp ไปที่เกาะโอเคเรา warp ไปที่เกาะแล้วครับตอนนี้เกาะ เกาะเลเวลหนึ่งนะครับ นี่เราต้อง fight กับ monster นะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมแปลงร่างครับโอเคจับดาบขึ้นมา นี่ เคลือบฮาคิครับนี่ ฟันเข้าไปครับฟันเข้าไปโอเค ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับโอเค นี่นี่นี่ฟันสามสี่ทีตายครับเกาะนี้ เกาะนี้ยังไม่ค่อยเก่งครับโอเคมาที่เกาะต่อไปเลยเกาะที่สองครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็นำนะครับวิ่งนำไปแล้วผลพาตื่น ไปแล้วครับเพื่อนผมไปแล้ว ส่วนผมยังเป็น เป็นพระแบบรุ่นรุ่นหนึ่งพาน้องใหม่ครับ พาน้องใหม่นี่ พาน้องใหม่กับพาแบบรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยไปด้วยกันเนี่ยตอนเนี้ย โอเคเกาะนี้ก็น่าชิวนะโอเคไปเกาะที่สามต่อเลยครับ เกาะที่สามครับเกาะนี้เริ่มตึงขึ้นมานิดหน่อยครับเริ่มฟันหลายครั้งครับเริ่มไม่ตายละ ฟันอย่างครั้งอย่างน้อยก็ห้าครั้งนะครับ กว่าจะตายเนาะ โอเคแต่เพื่อนผมก็ยังชิวครับชิวเลย เพื่อนผมแม่งชิวจัดอะ โอเคตอนก่อนนี้มีอ่าผลพาเลเวลหนึ่งนะผลพาเลเวลขั้นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นอ่า รุ่นเกนจิครับรุ่น รุ่นฝึกหัดพาฝึกหัดอะไรเงี้ย นี่พาฝึกหัดโอ้ต้องเอาเรื่องอยู่นะครับตีผมก็เลือดเหลือสามพันเลยเนาะ ก็เอาเรื่องพอสมควรแล้วเกาะนี้โอเคไปที่เกาะต่อไปเลยเกาะสี่ ไปด้วยความรวดเร็วเกาะนี้ค่อนข้างที่จะยากแล้วครับตอนนี้ก็แต่แต่ลูกกระจอกนี่ยังยังยังตีได้ครับแต่พระ พระเกจิเลเวลหนึ่งนี่ผมสู้ไม่ได้จริง มันจะมีนี่มันจะมีผลพระเลเวลหนึ่งอยู่ตอนนี้ตึงครับ ตอนนี้ตึงอยู่นี่โอ้โหมันเอาผมเลือดเกือบหมดครับ แต่ก่อนนี้ผมยังไหวครับ ก่อนนี้ผมยังไหว โอเคเพื่อนผมยิงผลมังกรมาครับยิงพลังไฟมังกรมาครับ โอเค โอเคครับเกาะนี้เกาะที่ห้าครับเกาะสุดท้ายละ เกาะนี้ผมยุ่งไม่ได้เลยครับต้องให้เพื่อนผมออกโรงแค่คนเดียวเนาะ ดูความโหดของเกาะห้าครับเราต้องสู้กับบอสพระ พระตื่นเลเวลสองครับ ค่อนข้างที่จะยากครับ เพราะมันเป็นบอสครับดูดู skill มันอลังการมากครับ คือถ้าผมไปใกล้นิดหน่อยนี่คือผมเต็มตัวตาย dance ครับลงไป dance แน่ๆตายแน่ๆครับ ผมให้เพื่อนผมรับจบเองนะ เพื่อนผม chill อะนะครับใช้มุมมุมอันนี้ตีครับโอเคตอนนี้ ผมเข้ามาที่เกาะละรู้สึกว่ามันจะใกล้ตายละ รู้สึกว่าจะใกล้ตายแล้วครับโอเค โอเคผมรู้สึกว่ามันจะใกล้ตายแล้วนะ หรือเปล่าวะโอเค ดูโหพลูพลังผลพระสิโหน่ากลัวมากครับถ้าผมไปโดนใส่นี่คงทีเดียวคงน็อกครับ ดูเดี๋ยวโอ้โห แล้วตอนนี้ผมขอกลับไปที่เรือก่อน กลับไปที่เรือก่อนเลยเพราะกลัวลูกหลงครับกลัวโดนลูกหลงเนาะ โอเค มันใกล้ตายละโอเคในสุดมันตายแล้วครับตัวเราก็จะวาร์ปไปยังยังห้องมิติกาลเวลาครับนี่ อะไรจะมีคนที่มีพลังไฟอยู่โอเคต้องการไปคุยเลย นี่ กด extension เลยนี่สวย เสียห้าร้อยครับโอเค แลกกับพลัง ที่มหาศาลนี่ครับโอ้โหแปลงร่างเหมือนไททันเลยครับคนดู โอ้โหสวยมากแปลงร่างเป็นไททันเลยแล้วก็มีแบบมีแบบ ยันอักขระอะไรเงี้ย เนี่ยเพื่อนผมก็แปลงร่างโชว์ไปหนึ่งที ขออนุญาตใช้พระสุธากัมปนาท นะครับใครที่ดูไททันมาก็น่าจะเข้าใจครับพระสุธากัมปนาท ถ้าไม่ตายเนาะ นี่ครับแปลงร่างพระสุธากัมปนาทส่งสายฟ้าขึ้นไป นี่ครับโอ้โหนึกว่าไททันนะเนี่ย เอฟเฟกต์การแปลงร่างเหมือนไททันเดะโอเคนี่ต่อเลยผม ขออนุญาตลองพลังใหม่หน่อยแล้วกันนะคนดูนี่แปลงร่างเป็นไททันเราไล่เลยครับขออนุญาตลองพลังใหม่ด้วยความโกงไปดูซิว่ามันจะโกงไหมโอ้โหสามทีตายฮะ โอ้โห ต่อไปเลยขออนุญาตเลย ผมขออนุญาตแบบมั่วบ้านงานอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือ มีอะไรเขาเรียกว่าโดม โดมตีเพื่อจะเอาผลปีศาจครับโอเคตอนนี้ผมมั่วบ้านงานนะครับแปลงร่างตีผลพระครับผลพระเลเวลหนึ่งตายครับแดนครับลงไปแดนซ์ ตอนนี้ตีครับตีโดม ตีโดมยังไงครับ อือหือ โดมใกล้แตกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยากจะแบบตีคนในโดมมากเลยแต่มันตียากมากเลยเพราะมันลอยบนฟ้าอากาศเต็มแล้วโอ้โหตอนนี้ผมโดน skill ไฟตามด้วย skill แสงครับโอ้โหโหนัวมากนัวมากโอ้โหพลังไฟอะไรไม่รู้ฟีนิกซ์โอ้โห ไม่รู้แล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ผมขอมั่วบ้านงานด้วยเลย ตอนนี้โรงงานก็จะแตกแล้วครับโอเคโรงงานแตก โอเคโรงงานแตกผมไม่ได้อะไรผมขออนุญาตไล่ฆ่าต่อเลย ไล่ฆ่าต่ออย่างต่อเนื่องครับ คนนี้หรอหนึ่งสองสามทีตาย สองทีสามทีตายครับ โอ้โหพระผมไล่ตามคนนี้ไปเลยผมไม่สนด้วยเขาจะเลเวลเท่าไหร่หรืออะไรยังไง ไม่รู้เขาใช้ผลอะไร โอเคผมตีเลย นี่ไง ผลไฟหรือเปล่า นี่ไงผมดูทรงแล้วเขาใช้ผลไฟแน่ๆนะตอนนี้โอ้โหตอนนี้ไฮคิดสังเกตผมหมดครับโอ้โห โดนยิงอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ผลมังกรหรือเปล่าเนี่ย ผมดูทรงนี่เป็นผลมังกรหรือเปล่าเนี่ย ผมบังเอิญไปเจอตัวตึงครับตอนนี้ โอเคผมรู้สึกว่าผมเริ่มสู้ไอ้โลกสองไม่ไหวครับผมขออนุญาตไปโลกหนึ่งเลย ขอไปเจอแบบตึงๆในโลกหนึ่งอะไรเงี้ย โอเคกลับบ้านครับมีคนกลับด้วย เรากลับไปโลกหนึ่งครับตอนนี้โอ้เรากลับมาคิดถึงมากเลยโอเคขออนุญาตเบิกเรือเลย ไป โอเคเอ้าอยู่ดีมีผลมืดมาโจมตีเฉยเลยเอ้าต้องการอะไรเนี่ยคือเราต้องการหรอ อ๋อ ผมปิด พี วี พี ไว้ครับรอแป๊บรอสักครู่นะผมเดี๋ยวพี่จัดให้ เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผลมืด รู้อยากต้องการอยู่ดีมาโจมตีผมเฉยเลยครับ อยู่ดีมาโจมตีเรือผมนะผมขออนุญาตเอาคืนนะ มาดิเจอกันหน่อย ผลมืดหรอผลมืดหรอนี่เจอฮาคิสังเกตหลบไปหน่อยทีครับ เขาแดดหนีปะ นี่เขาจะตายแล้วครับเขาแดดหนีนะ ช็อตนี้นะผมว่าเขามีพลังของเผ่ามิงนะน่าจะเป็นเผ่ามิงที่แบบหูดำแล้วด้วยของผมยังหูหูขาวอยู่ผมแดดตามไม่ทันนะจะสังเกตดูได้เลย เขาค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะครับ แสดงว่าเผ่ามิงเขาค่อนข้างตันเต็มแล้วนะขั้นสามนะเผ่ามิงเขาเนี่ยดูดิผมแดดตามไม่ทันนะ แต่โชคร้ายครับโชคร้ายครับนี่นี่ โชคร้ายมากครับเขาที่มาเจอผมนะ นี่ไงถึงเขาจะมีเผ่ามิงเลเวลสามก็จริงเถอะครับ แต่เขาเจอผมไงก็เลยพลาดนิดนึงตอนนี้เขาเล่นเขาจะเล่นศึกกลางอากาศกับผมครับเขาต้องการอะไรหรือเปล่า ผมก็อยากตามเลย ตามเลยแล้วกันโอ้ยเขาปล่อยพลังไฟมาครับ อ๋อเขาตกน้ำหรือเปล่าตกน้ำก็เสร็จผมครับ โดนฮาคิสังเกตลงไปหนึ่งทีครับ ผมฟันผมแดดตามฟันฟันสองทีตายครับ โอเคซ้ายเขาก็ตายครับ คนนี้ตึงมืออยู่นะเขาเล่นเหลี่ยมเขาเล่นอันนี้ดีนะ เชิงดีนะเชิงดี โอเคต่อไปผมขออนุญาตมาตีคนที่ซื้อผลปีศาจเลย โอเคเขาแปลงร่างใส่ผมนะนี่สอนไว้หนึ่งทีเลยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มรุ่นใหญ่เปล่าโอเคตัดมาที่คนนี้อยู่ดีเขาก็มาฟันผมนะครับ ผมก็สวนไปหนึ่งทีก็น็อกเลย แล้วผมคั่งแล้วด้วยผมนึกผมคั่งคนอยากฆ่าคนละ ใครที่มาซื้อผลปีศาจผมจะฆ่าให้หมดอ่ะ ฆ่าให้หมดเลย ผม no สน no care แล้วด้วย มาดิ พี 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 หรอโอ้จบเลย มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าครับตอนนี้ บนหาเลย โอเคไม่มีแล้วบ้างเนี่ยเขาปิด พี พี หนีกันหมดละ คนนี้อ่ะเอาคนนี้ไม่ปิดหรอสวยครับ คนนี้ไม่ปิดก็สวยครับ ผมว่าน่าจะไม่มีละไอ้ที่สังเกตของผมก็ มองไม่เห็นใครแล้วนะ โอเค คนนี้เปล่า โอ้ปิด พี วี พี ครับ โอ้ปิด พี วี พี หมดเลย โอเค ไม่มีใครกล้าสู้ผมละ ผมขออนุญาตตัดจบเลยแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ ใครที่ชอบ Blox Fruit 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมเนาะ เจอกันครับ นี่แปลงร่างโชว์เขาไปหนึ่งทีก่อนจากครับ เจอกันครับ